สมการรอคอยสำหรับละคร เกมรักทรยศ ช่องสามผลงานการแสดงของอนันดาเอเวอริงแฮมที่มารับบทอาทิน สามีของหมอเจน ที่รับบทโดย แอนทองประสม และแพทริเซียทันชนกที่มารับบทเคส ซึ่งจะออกอากาศคืนนี้วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นตอนแรก โดยคมชัดลึกได้มีโอกาสเจอนักแสดงทั้งสามคน เลยไม่พลาดที่จะสัมภาษณ์ถึงการถ่ายทำละครเรื่องนี้ เกมรักทรยศคนจะได้ดูแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง แอน ตื่นเต้นแหละลุ้นเนอะ เพราะถ่ายทำมาปีกว่ารู้เลยว่าออกอากาศไปก็จะมีการเปรียบเทียบแน่นอน แต่เราก็ตั้งใจทำให้มันดีที่สุดต้องโดนเปรียบเทียบอยู่แล้วเตรียมใจไว้แต่เริ่มเลย แอนได้ดูตอนแรกแล้วตัวแอนมองว่าดีรู้สึกว่าดีดูแป๊บเดียวจบหนึ่งชั่วโมง ตอนหนึ่งจะถือว่าอืดที่สุดแล้วเพราะมันต้องปูอะไรนิดนึงพอหลังจากนั้นก็ค่อนข้างวิ่ง อนันดา มันก็แปลกดีเพราะไม่ได้เล่นละครมานาน เนื้อหามันหนักพอปิดกล้องก็วางไว้หมดเลย และพอกลับมาวันนี้ก็มารู้สึกรื้อฟื้นถึงตอนที่ถ่ายทำ ตอนนี้พอมองกลับไปที่ตัวละครมันก็เศร้านะในสิ่งที่ตัวละครทำ มันจะมีมุมเห็นใจหมอเจน อนันดารับรู้ว่าบทของแอนหนักมาก อนันดา หนักมากครับ ตอนปิดกล้องจำได้ที่คุยกับเขาเขาบอกว่ารู้สึกโล่งอก เหมือนเราสร้างความสัมพันธ์อะไรบางอย่าง ตอนท้ายๆก็ยอมรับว่าเขามีส่วนหนึ่งเหมือนเป็นภรรยาผมจริงๆ ผมรู้สึกแคร์คนนี้จริงๆ พอไปทำอะไรที่ไปทำร้ายความรู้สึกเขา ก็มีความรู้สึกว่าทำไมวะ แอน วันนั้นเขาจะต้องเล่นกับตัวเอง แต่ว่าเขาก็ต้องมา support ความรู้สึกแอน เหมือนเขาพยายามมากอด พยายามถามว่าเป็นยังไงโอเคไหม คือในเรื่องเขาแทบจะบีบคอแอน แต่วันนั้นแอนพังจริงๆ ไม่รู้ว่าตัดออกมาแล้วแอนจะรอดไหมฉากนั้น เหมือนวิญญาณของตัวละครเข้ามาสิงไหม แพทริเซีย หนูรู้สึกเวลาหนูมองเขา ยิ้ม แอน มันก็อยู่กับเราด้วยความที่เปิดเรื่องมาแอนก็ต้องตีกับเขาเลยแล้วแอนเล่นไม่ได้ เพราะแอนรู้สึกว่ายังไม่ผูกพันกับเขา ยังไม่มีเส้นรักมาถึงก็อย่าร้างความเจ็บปวดมันยังไม่เกิด เราก็เอ๊ะจะทำยังไงก็เลยไปบอกผู้กำกับกับว่าต้องเวิร์กช็อป พอเวิร์กช็อปก็ได้ทลายกำแพงนั้นไปจริงๆ หลังจากนั้นทุกเช้ามาอนันดาก็เริ่มมา kiss แอน หอมหัวโอบเราทำเหมือนเป็นสามีภรรยาปกติ ซึ่งแอนก็ตกใจเพราะไม่เคยเจอวิธีแบบนี้ แต่มันก็ช่วยทำแอนได้ พอแอนจะต้องหย่าร้างกับเขามันก็มีความเจ็บปวดขึ้นมาก็เลยทำให้เราอินอินในระหว่างที่เล่นไปด้วย อะไรทำให้อนันดาทำแบบนั้นกับแอนก่อนเข้าฉากอนันดา การเข้าหาตัวละครมันก็แล้วแต่คนแตกต่างกันไปตามเทคนิคของตัวเอง บางทีเราไปวิเคราะห์เกินไป คิดเยอะเกินไป ผมอยากสร้างการสัมพันธ์ให้อยู่ในความทรงจำ เพราะในเรื่องอยู่ด้วยกันมาเป็นสิบกว่าปี มีลูกสองคนก็เลยต้องหาวิธีเข้าหาตัวละครผมก็จะไปจับมือไปกอดไปหอมแรกๆก็เกรงอยู่ ผมพยายามจะค่อยๆจับเขา หัวเราะ บางทีการวิเคราะห์มันอาจจะไม่เพียงพอ มันอาจจะต้องมีอะไรมากกว่านั้น ภาษาสัมผัสอย่างตอนที่เราเวิร์กช็อปความรู้สึกก็ต่างกับแพท กับแพทจะรู้สึกเป็นห่วงอยากดูแลกับหมอเจนก็จะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งบางทีก็อยากจะกระชากเขาเข้ามา บางทีก็อยากจะผลักเขาออกไป แพทริเซียไปเวิร์กช็อปกับเขาบ้างไหม แพทริเซีย กระหน่ำค่ะ ตอนแรกไปเรียนเองและไปเวิร์กช็อปกับพี่เขาด้วย ไม่งั้นก็เครียดกว่าเดิม และการถ่ายทำก็รู้สึกว่าราบรื่น ถึงแม้จะถ่ายกันนานและไม่ได้เจอกันทุกอาทิตย์ แต่รู้สึกว่าการที่เราได้ทำความรู้จักกันมาก่อน มันช่วยให้เราไม่เกรง เพราะในแต่ละฉากมันค่อนข้างยาก ความกดดันที่ได้ร่วมงานกับพี่แอนและพี่อนันดา แพทริเซีย โชคดีที่ได้เจอพี่อนันดามาก่อนก็เลยเกรงน้อยหน่อย เขาโปรเขาทำให้หนูสบายสบายในการเล่นมากแต่พี่แอนจะเกรงมากกว่าแต่ก็พยายามทำเต็มที่ค่ะ รู้สึกโชคดีที่ได้มีโอกาสร่วมงานและปะทะคารมกับคุณแอน เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่แฮปปี้มาก หวังว่าออกมาแล้วทุกคนจะรู้สึกไปกับเรา ทั้งความตั้งใจและความสนุกที่เราส่งไป ตอนที่เขาฉากแล้วต้องเห็นแอนและอนันดาฟาดฟันกันรู้สึกอย่างไร แพทริเซีย ถ้าฉากรวมกันสามคนเราจะรู้สึกได้ถึงความอึดอัดมากกว่า เพราะเราไม่ได้เป็นเมียน้อย หรือคนที่แฉเราจะมีการจัดการเขาในแบบของเรา แต่ฉากปะทะกับพี่แอนพอถึงเวลามันก็สู้อยู่นะ ไม่คิดว่าตัวละครนี้จะกล้าสู้หมอเจน ตอนที่เล่นก็ซ้อมกันก่อนแต่ฉากปะทะแรงๆ ถึงเนื้อถึงตัวไม่ได้มีขนาดนั้น แต่เป็นการพูดคุยแบบมีชั้นเชิง คำกันด้วยคำพูด ยากไหมกับบทเมียน้อยเชือดเฉือนไม่ตบตีแพทริเซีย มันยากด้วยความสัมพันธ์ที่มันผิดที่ผิดทาง และจะทำยังไงให้เล่นออกมาให้คนดูสัมผัสได้ถึงเหตุผลของเขา จริงๆ ความน่าสงสารของเขาที่มีอยู่ค่อนข้างมาก ตัวละครของเรื่องนี้มันเข้ากับยุคสมัยปัจจุบันไหม แอน อันนี้มันไม่มียุคสมัยเลยมันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นทุกวัน มีทุกยุคทุกเจนเกิดกับทุกคน มันไม่มีความเชยถ้าไม่พูดถึงเรื่องสถานที่นะ เราพูดถึงความเป็นผัวเมียนอกใจทรยศ มันเป็นความรู้สึกที่คลาสสิกมาก และมันก็เหนือกาลเวลาจริงๆ มันไปได้ตลอด มันอยู่กับเราทุกยุคทุกคน ทุกที่ทุกจุดเป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย แอนค่อนข้างเชื่อว่าเรื่องนี้ถูกรีเมคไปหลายประเทศ แสดงว่ามันต้องมีอะไรที่น่าสนใจในเนื้อหาของเขา ซึ่งแอนรู้สึกว่าวิธีการจัดการปัญหาของตัวละครทุกตัวมันมีเวของมันที่อยู่ในยุคสมัยได้ตลอด เพียงแต่ว่ามันไปอยู่บนบริบทของเหตุการณ์ตรงไหนที่จะเข้ากับเหตุการณ์และเรื่องตรงนั้น แอนเชื่อว่าถ้าจะโดนด่าว่าละครผัวเมียเชย ถ้าดูทุกคนจะลืมตรงนั้นไปเลยจริงๆ อนันดา มันไม่ใช่ประเด็นหลักที่จะไปดูเมียน้อย เมียหลวงตบตี เส้นเรื่องไม่ได้มีแค่เมียน้อยเมียหลวง มันไม่ใช่ทีมหลักทีมหลักเป็นเรื่องของครอบครัวจริงๆ ความสนุกมันอยู่ที่การแก้ปัญหากว่าการปะทะกัน ไม่ใช่สองคนนี้มาเจอกันแล้วขยำกันมันไม่ใช่แนวนั้น เปลี่ยนไปเยอะไหมจากเวอร์ชั่นอังกฤษมาเป็นเวอร์ชั่นไทย เปลี่ยนไปเยอะไหม แอน มันค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันค่ะในรายละเอียดอาจจะต่างกันบ้างแต่หลักๆก็ยังคงเดิม เรื่องก็คล้ายๆกันเพียงแต่ acting มันก็เป็นในแบบของเราอยู่ในสวนยางป่า ตัวละครก็จะเป็นอีกอารมณ์เกาหลีเขาก็จะมีมุมของเขา มันก็คนละบรรยากาศมันก็เป็นรสชาติของเรา อย่างแพทริเซียก็ใส่ชุดพื้นเมืองทางใต้เปิดตัว มันจะมีความเป็นไทยล้อมรอบเป็นกลิ่นแบบบ้านเรา location ไปถ่ายหลายที่แอน มีพัทยาภูเก็ตกรุงเทพ อนันดา ส่วนใหญ่ถ่ายที่กรุงเทพ อุปสรรคในตอนที่ถ่ายทำมีอะไรไหม แอน อุปสรรคเพียบเลยค่ะ อนันดา ก็มีปรับทุกข์กันไปเรื่อยๆ ผมคุยกับผู้กำกับและทีมงานคุยกันหลายรอบ ผมเป็นพวกที่ต้องเข้าใจว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ หน้าที่ของผมคืออะไรปรับทุกข์กับผู้กำกับเรื่อยๆ ช่วงแรกๆ ผมยอมรับว่ามีหลายอย่างที่ต้องคุยกับทางทีม ผมต้องจูนเพราะผมห่างจากละครนานมากว่า หาตรงกลางของการแสดงเพราะที่เขาอยากให้ผมมาเล่นเรื่องนี้ เพราะอยากจะได้มุมมองอีกแบบหนึ่ง อยากเจอกันครึ่งทางวิธีการถ่ายทำการสื่อสารก็ว่ากันไป ก็เป็นจุดกึ่งกลางแบบใหม่ที่ต้องไปหากับทีมงาน บางทีภาษาของบทละครกับหนังจะต่างกัน ผมต้องมานั่งย่อย dialogue ให้มันเป็นธรรมชาติ แรกๆไม่ค่อย get แอน เขาจะเดินมาถามแอนตลอดว่าเป็นแอนแอนจะพูดไหม ซึ่งเราก็ตอบว่าพูดเขาก็จะถามว่าเพราะอะไร ก็เพราะว่าแอนเป็นคนละครวิธีมันคนละแบบ อนันดา มันทำให้ผมเข้าใจอีกมิติหนึ่ง เพราะตอนที่เขาทำผมได้ดูแล้วผมก็ อ๋อ แต่ในหัวผมติดภาพจากหนังมาเยอะก็ต้องปรับไป เพราะวิธีการพูดมันเป็นสิ่งที่ผมไม่คุ้นเคย ก็ปรับไปเรื่อยๆแรกแรกก็มีปัญหาการต้องคุยกับผู้กำกับ หัวเราะ แอน มันยากตรงที่ว่ามันไม่ต่อเนื่อง บทเสร็จแล้วแต่ให้เราเล่นตอนหนึ่งแล้วกระโดดไปตอนสิบแปด บางทีเรายัง warm ไม่พอแต่ในความยากของเรื่องนี้ ช่วงชีวิตของกราฟตัวละครมันขึ้นลง นั่นหมายความว่าเรื่องอารมณ์ของแอนต้องแข็งมาก เราเคยเล่นไว้เท่านี้ แอนต้องคิดไปข้างหน้าว่าเคลื่อนไหวไปในแต่ละตอนยังไง จะได้กระโจนถูก ไม่งั้นจะกลายเป็นว่าแอนเล่นใหญ่ไป ผู้กำกับต้องช่วยแอนเยอะมาก และไม่รู้ว่า partner จะแสดงอารมณ์อะไรออกมาในระหว่างฉาก ก็กลัวว่าตัวเองจะเล่นใหญ่ไป มันคือความยากของบ้านเราด้วย เพราะไม่มีอะไรมา support เรื่องงบการถ่ายทำที่เยอะมาก เราก็ทำกันสุดใจตามที่งบ เรามีมันเลยเป็นความยากสำหรับแอนเรื่องความต่อเนื่อง หรือบางทีเป็นฉากที่ลูกต้องตัดสินใจที่ทำร้ายแอนมากๆ ถ่ายได้ยังไงเพิ่งเล่นไปได้ครึ่งเรื่องเอง ผู้กำกับก็พยายามอธิบายให้เห็นภาพและพาเราไปให้ได้ ละครเรื่องนี้แอนมีแทบทุกฉากเลย เห็นแอนทุกฉากจริงๆแอนเลยจำได้หมดในหนึ่งปีแอนใช้ชีวิตเป็นหมอเจนจริงๆทีมงานใช้งานแอนทุกวันตั้งแต่เช้าถึงสี่ทุ่มอย่างอนันดากับแพทเขาจะมีการแตะมือกันมาเล่นงานเราแต่เรายืน standby อย่างดีแอนเลยจำได้ตลอดว่าตัวเองอยู่ตรงไหนแต่บางครั้งเราก็เหนื่อยจนไม่สามารถงัดมันขึ้นมาได้มันยากตรงนั้นและตอนนี้แอนก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาเล่นแล้วได้รางวัลกันหรือได้รับความชื่นชมถ้าเล่นแล้วทะลุมิติไปได้มันยากจริงสำหรับแอนต้องเผชิญกับบทแล้วมีอุปสรรครอบข้างอะไรอีกที่เรารู้สึกแอนคือมันยากตรงที่ว่ามันไม่ต่อเนื่องด้วยความที่บทเขาเสร็จแล้วสมมุติให้เล่นตอนหนึ่งอยู่แล้วก็กระโดดไปตอนสิบแปดแบบนี้บางทีเรายังวอร์มไม่พอถ้ามองในแง่ของละครก็เป็นเรื่องปกติ ใช่แต่ในความยากของเรื่องนี้ไงคะช่วงชีวิตกราฟตัวละครมันขึ้นลงนั่นหมายความว่าการวางแผนทางอารมณ์ของแอนต้องแข็งแรงมากว่าเราเล่นตรงนี้ไว้แค่นี้ก่อนหน้านี้ฉันต้องผ่านอันนี้มาก่อนแอนต้องคิดไปตั้งแต่ข้างหน้าเลยว่าแอนเคลื่อนไหวในแต่ละตอนยังไงแล้วพอถึงตรงนั้นแอนได้กระโจนถูกว่าต้องไปสุดแค่ไหนไม่งั้นแอนก็จะกลายเป็นเล่นใหญ่หรือเล่นน้อยไป เพราะฉะนั้นผู้กำกับต้องช่วยแอนเยอะมากแล้วแอนก็ไม่รู้ว่า partner แอนจะแสดงอะไรออกมาในระหว่างฉากที่เหลือก่อนถึงตรงนั้นกลายเป็นอีนี้อาจจะเล่นใหญ่ไปเลยก็ได้มันคือความยากของบ้านเราเฝที่อุตสาหกรรมบ้านเราเรื่องงบมันไม่ได้เยอะมากเราก็ทำเท่าที่งบเราทำกันแบบอสุดใจมันก็อาจจะมีบ้างที่ความต่อเนื่องตรงนี้มันยากสำหรับแอนที่ไม่สามารถเรียงหนึ่ง สอง สาม สี่ สำหรับเรื่องยากแบบนี้หรือบางทีฉากลูกชายแอนมีการตัดสินใจอะไรที่ทำร้ายแอนมากๆโหจะถ่ายยังไงเพิ่งเล่นไปได้ครึ่งเรื่องเองแต่ท้ายสุดผู้กำกับเขาก็พยายามอธิบายให้เราเห็นภาพแล้วก็พาเราไปให้ได้คุมอารมณ์ยังไงให้มันต่อเนื่องกันไม่ให้มันโดดไปเลยแอนจะเห็นเลยว่ามีแอนแทบทุกฉากเลยเพราะฉะนั้นแอนจะจำได้หมดพูดง่ายๆในหนึ่งปีตรงนั้นแอนใช้ชีวิตเป็นหมอเจนจริงๆทีมงานใช้งานแอนทุกวันตั้งแต่เช้าจนถึงสี่ทุ่มยิ้มคือยืน standby แอนเลยค่อนข้างจะโชคดีตรงที่ว่าจำได้ตลอดเวลาว่าตัวเองอยู่ตรงไหนแต่แค่ว่าบางครั้งเราเหนื่อยจนไม่สามารถงัดความรู้สึกขึ้นมาได้เท่านั้นเองมันยากตรงนั้นเลยเป็นเรื่องความยากของบทมากกว่าแอนเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาเล่นได้รางวัลกันได้รับคำชื่นชมถ้าเล่นแล้วทะลุมิติไปได้นะมันยากจริงเรียกว่าเราถึงขีดมาตรฐานของเราแล้วไหมกับการแสดงละครเรื่องนี้แอนเกินค่ะแอนยอมรับเลยว่าไม่ได้ชื่นชมนะคะกับจ่อยเขาเป็นเรื่องราวใหม่ในชีวิตการแสดงของเราที่เขาเข้ามาแล้วทำให้เห็นตัวเองว่าแอนยังกระจอกมากในหลายๆเรื่องอันนี้เรื่องจริงนะ หมายถึงว่าเฮ้ยเราคิดว่าเราเก่งแล้วเราคิดว่าสามสิบปีของเราก็อาจจะใช้ได้ประมาณนึงกับประสบการณ์แต่พอจ่อยมารู้สึกโหฉันนี้ลูกทุ่งมากหมายถึงระบบเรายิ้มคือเขามีทฤษฎีมาเขาเข้าคลาสกับหนังนอกมาผ่านการเวิร์กช็อปอะไรมามันจะมีทฤษฎีซึ่งเจ๋งมากแต่แอนจะเป็นเด็กที่ถูกสอนมาใช้ประสบการณ์แล้วพอถึงเวลาบอกแอนละเลงขนาดนั้นได้ยังไงจริงๆท้ายสุดมันแค่นี้ก็พอไม่เห็นต้องใช้พลังงานขนาดนั้นเขาสอนแอนหลายแอนหลายอย่างมากเลยเลยรู้สึกว่าพอมาเจอเรื่องนี้แอนรู้เลยว่าตัวเองไม่ได้เก่งสักเท่าไหร่หรอกแอนเหลือพื้นที่ที่ต้องให้ถมเยอะอันนี้ไม่ได้ถ่อมตัวนะพูดตรงๆนักแสดงเกมรักทรยศเขาหมายถึงว่าอนันดาเป็นบทเรียนใหม่สำหรับเขาอนันดาคือถ้าถามว่าเจอสิ่งใหม่แล้วเราได้สิ่งใหม่หรือเปล่ามันแน่นอนอยู่แล้วแบล็กกาวมันไม่เหมือนกันไงคือพอได้คุยกับพี่แอนเราก็ออกเขาอยู่กับช่องสามมาตั้งแต่อายุสิบสามซึ่งผมไปหลากหลายบทเลยแต่ละครก็เป็นสิ่งที่ผมรู้จักน้อยมากบางทีผมก็นั่งอยู่ในฉากเขาแสดงด้วยกันผมก็ยังลืมตัวหลุดจากบทแล้วมานั่งดูเขาอะทำแบบนี้กันได้ด้วยโหมาถึงเจอใส่กันคือโคตร entertaining บางทีเราก็แบบเดี๋ยวกลับมาก่อนก่อนหัวเราะต้องอยู่ในตัวละครละครกับหนังมันต่างกันยังไงพอเราได้มาเป็นผู้ชมดูแอนกับแพทริเซียเล่นด้วยกัน อนันดา มันเป็นเทคนิคที่ล้ำมากจริงๆในบาง moment ผมว่ามันเป็น art form ของมันเอง อาจจะเป็นเหมือนคนที่ร้องเพลงอีกแบบหนึ่ง เป็น อาร์ แอนด์ บี ไปร็อกหรืออะไรสักอย่างแบบนี้ ซึ่งผมก็หยิบมาใช้ในเรื่องนี้นะ คือถ้าพูดในแง่ cliché มันก็จะไปตกพวกเล่นภายนอก แต่จริงๆ ตรงนั้นมันไม่ผิดถ้ามาจากข้างในอยู่ดี แล้วบางทีเราอาจจะไม่คุ้นกับการมีปากมีเสียงขนาดนี้ แต่มันก็สนุกพอผมเริ่มคุ้นกับมัน เราเล่นให้มันเข้มข้นได้นี่หว่าคือผมชินกับการดึงเก็บไว้ ดึงกลับมาเพราะเดี๋ยวสุดท้ายบทมันจะพาเราไปตรงนั้นเอง แอน คือสองคนนี้เล่นใหญ่กันเอง หัวเราะ อนันดา คือมัน entertain คุณสามารถทำฉากเรียบๆให้โคตรสนุกได้ทันทีเลย คือเหลือเชื่อผมดูแล้ว โคตรน่าสนใจทันทีเจอปุ๊บใส่เลย entertaining เลย อย่างตัวแพทริเซียเราได้อะไรจากพี่ๆบ้าง แพทริเซีย ล้นหลาม หัวเราะ คือเอาจริงๆแค่ดูมันก็คุ้มเราแล้ว เรารู้สึกอย่างที่พี่อนันดาบอกค่ะ บางทีเราก็ยังหลุดไปกับมัน ซึ่งมันไม่ได้เราต้องแสดง ไม่ใช่ชื่นชมที่พี่เขาเล่นถามว่าได้อะไรบ้าง มันได้ทุกอย่างเลยค่ะ คือแค่การเข้าร่วมทำงานด้วยกัน เข้ากองด้วยกัน เราเห็นความเป็นมืออาชีพของพี่ๆทั้งคู่แล้วมันดีใจค่ะที่ได้ทำงานร่วมกัน แต่หนูจะจำอะไรไม่ค่อยได้ เพราะเป็นช่วงถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างท้องด้วยมันมึนๆ แต่จำได้ว่าสนุกท้าทาย อุปสรรคตอนนั้นของแพทก็คือกำลังมีท้องด้วยแพทริเซีย คือจริงๆเรา plan แล้วว่าเราจะมีแต่ไม่คิดว่าจะติดเร็วและคิดว่ายังไงก็ถ่ายทันจบก่อนอยู่ แล้วแต่กลายเป็นพอปล่อยแล้วน้องมาถ่ายก็ยังไม่ถึงไหนมันเลยมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะตรงนี้ หัวเราะ อนันดา แต่อันนี้คือสมจริงมากเลยนะ กับแพทคือในบทเขาท้อง แล้วก็ท้องอยู่เราก็ต้องไปลูบน้อง ลูกจ๋า หัวเราะเราก็คิดเด็กมันจะสับสนไหมลูกเห็นเราในทีวีอาจจะแบบเฮ้ยทำไมเสียงนี้คุ้นจัง หัวเราะ แพทริเซีย ในบทมีอยู่แล้วในเรื่องมีตั้งแต่ยังไม่ท้องท้องคลอดลูก ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวคือมันก็จะไล่ step ชีวิตตัวละครไปด้วย แล้วตอนนั้นก็ท้องพอดีด้วย มันก็เหมือนพัฒนาเป็นไปตามตัวละครจริงๆ ยิ้ม มันง่ายไหมพอท้องจริงแล้วก็ต้องมาท้องในละครแพทริเซีย ไม่ง่ายค่ะ เพราะว่าเราจะมีฮอร์โมนของความเป็นผู้หญิงอยู่แล้ว ซึ่งจริงๆ มันสวิงเยอะมาก เวลาท้องแล้วมาเจอบทแบบนี้อีก เราก็ต้องเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เอาจริงๆมันก็ส่งผลอยู่นะ ไม่รู้ว่าลูกในท้องจะเป็นยังไง แต่ว่ามันก็ผ่านไปได้ เอาจริงๆกลัวไหมว่ามันจะกระทบกับลูกในท้อง แพทริเซีย เอาจริงๆหนูไม่ได้กลัวเพราะว่าหนูสนุกกับการทำงานถึงแม้ว่าหนูจะร้องไห้หรือทรมานแค่ไหนในฉาก หนูมีความสุขเวลา cut หนู happy มากก็เลยโอเค สรุปนางออกมาไบโพล่า หัวเราะ ตอนเล่นเราต้องคุมอารมณ์ไหม มีการต้องเบรกตัวละครไว้ไหม แพทริเซีย ไม่ได้เบรก เราก็เต็มที่คือผู้กำกับสั่งมายังไง เราก็พยายามทำตาม brief มากเท่านั้น เราก็แคร์น้องแต่ใช้ความสุขนำทาง คือเรามีความสุขในการทำงาน พอ cut คือจบได้ ใช่ใช่จบได้ ต้องมีบอกลูกไหมว่าแม่ทำงานถ่ายละครนะ แพทริเซีย บอกบอกตลอดเลย คือบางฉากจำได้เลยว่าหลังๆพอเขาเริ่มตัวโตแล้วเรายังเป็นฉากปะทะอารมณ์หรือบทเครียดด่าพี่อนันดาน้องจะถีบด้วยก็เลยเหมือนใส่อารมณ์ด้วยมันแปลกมากนักแสดงร่วม หัวเราะ ทีเซอร์ออกมาสองตัวหลายคนก็บอกว่าน่าดูมาก มันคลายความกังวลไหม เพราะคนจะได้ดูในสิ่งที่คาดหวังแล้วเราตั้งใจ อนันดา ขอย้ำสิ่งที่แพทพูดเมื่อกี้พอทำไปเรื่อยๆแล้วผม happy กับการไปกองถ่ายมากผมก็อยากจะชื่อว่าเอเป็นนักแสดงมืออาชีพมันจะ happy มากตอนที่เราไปเซตแล้วได้ทำงานที่เราได้รับมอบหมายมาพอผมเริ่ม happy กับการไปกองแล้วได้เจอคนนั้นคนนี้เราอยู่ด้วยกันแล้วมันเติมเต็มมากนั้นอาจจะเกิดมาจากเคมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นผมก็แคร์มันจริงๆผมแคร์ความรู้สึกตอนผมอยู่กองถ่ายแล้วผมเหลือว่าตอนนั้นมันก็ต้องมีคุณค่าอะไรบางอย่างออกมาที่เนื้องอ่านอยู่แล้วคือผมไม่ได้เป็นคนที่จะต้องมานั่งคาดหวังไม่รู้เรตติ้งด้วยซ้ำว่าวัดกันยังไงคืออะไรยังไงผมเชื่อว่ามันมีคุณค่าอะไรในเนื้องานตรงนั้นแล้วตรงนั้นผมว่ามันจะเป็นคุณค่าให้กับคนดูด้วยแอนจริงๆใน teaser ที่ออกไปเป็นแค่ส่วนน้อยนิดมากหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้ขายของเกินจริงปกติ teaser มันต้องปั่นนิดนึงให้มันดูน่าสนใจคือจริงๆเขาเลือกเหมือนเขาถ่อมตัวมากข้างในมันมีอะไรน่าสนใจอีกเยอะแอนเลยมีความคาดคิดว่ามันน่าจะดีและอย่างที่อนันดาบอกมันมีพลังงานดีๆที่เราทำงานกันมาแล้วเรารู้สึกไอได้ว่าคนดูก็น่าจะรู้ได้สิว่าข้างในมันมีอะไรมากกว่านั้นแพทริเซียมันมีเวอร์ชัน uncut ค่ะดูในแอปพลิเคชัน สาม plus ได้แพทเห็นบางฉากที่เขาตัดต่อมาที่ผู้กำกับแอบให้ดูพี่แอนกับพี่อนันดาโอ้โหคือคุ้มอะนักแสดงทั้งสองท่านโคจรมาเจอกันในบทที่เข้มข้นแล้วก็มีมิติมากๆไม่ใช่แต่ตัวละครเราสามคนคือ casting อะไรเอ่ยชีวิตของเกมรักทรยศมันน่าสนใจจริงๆสำหรับคนที่ดูเวอร์ชั่นอื่นๆก็อยากให้ลองเปิดใจดูเวอร์ชั่นไทยของเราว่าเราจะถ่ายทอดตัวละครต่างๆออกแกมอายังไงละครเรื่องนี้มันตรงกับสถานการณ์ปัจจุบันเหมือนกันคู่รักหลายคู่ก็ปัญหาเรื่องมือที่สามมีมุมมองเรื่องนี้กันยังไงอนันดาสำหรับผมไม่ได้ถูกปลูกฝังเรื่องวัฒนธรรมของบ้านเรามากเท่าไหร่การแต่งงานของผมมันก็ unique ต่อผมกับภรรยาผมแต่ผมยอมรับว่าในสังคมไทยมันก็มีความ sexist อยู่ที่มันให้พื้นที่กับผู้ชายในทางผิดๆค่อนข้างมากแล้วแอมนั่นก็พาไปสู่สิ่งพวกนี้ก็ไม่เห็นด้วยผมรู้สึกว่ามันไม่โอเคไม่ควรเป็นสิ่งที่เราทำเป็นเรื่องปกติเอามาเป็นเรื่องปกติในสังคมไทยว่าผู้ชายสามารถมีอะไรนอกพื้นที่ของการแต่งงานได้อีกมันมีหลายอย่างที่มันเป็น part ต่อสังคมไทยที่มันให้พื้นที่กับผู้ชายในทางที่ผิดแล้วเราไม่ควรโอเคกับมันแอนคืออย่างเรื่องนี้นางเอกแอนเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบมากๆเขาใช้ชีวิตเป๊ะมากตั้งใจรียนหนังสือเป็นหมอมีสามีที่ดีเลี้ยงลูกดีมากทุกอย่างคือดี perfect มากแต่สามีดันมีบ้านเล็กซึ่งบางอย่างงมันก็ตอบไม่ได้ว่าความสมบูรณ์แบบมันเป็นตัวซื้อทุกอย่างมันมีปัจจัยอื่นๆด้วยแอนเลยมองว่าเรื่องอะไรแบบนี้ก็น่าจะสะท้อนหรือทำให้คนหลายๆคนเวลาดูแล้วน่าจะเอากลับไปคิดได้ว่ามันอาจจะมีมุมอย่างอื่นที่เราจะต้องจัดการหรือแก้ไขมันในทางตัวละครเรื่องนี้ค่ะอนันดา มันมีที่คุณบอกว่ามันไม่ได้เอฟเฟกต์แค่ตัวเอง มันเอฟเฟกต์ถึงคนอื่น แอน ใช่เหมือนการกระทำที่เกิดขึ้นกับเราท้ายที่สุดการแก้ปัญหาหรืออะไรต่างๆที่เราพยายามจะทวงถามเอ อาคืนหรือแค้นเขาแก้ปัญหาอะไรไปมันก็กลายเป็นว่าบาปทั้งหมดหรือผลทุกอย่างมันไปตกที่ลูก ท้ายที่สุดลูกคือผู้รับสิ่งเหล่านั้นหมดเลยโอมันต้องดูเองอะแอนรู้สึกว่าต้องใจเย็นกันนิดนึงถ้าเราเจอปัญหาอะไรแบบนี้ต้องค่อยๆคิดเหมือนกันแต่ถ้าถามแอนเป็นหมอเจนแอน bye bye แล้วเหมือนกันแอนไม่ได้พูดโน้มนำสังคมนะคือหมายความว่าถ้าอยู่แล้วมันแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเราใช้สองมือเราเลี้ยงลูกเราต่อได้โดยที่ไม่ต้องงอยกู้กับผู้ชายที่มีความคิดที่ทรยศเราเราจะไม่รับคนแบบนี้สำหรับแอนนะแพทริเซียรู้สึกเรื่องของอารมณ์หรือความสัมพันธ์เป็นอะไรที่พูดยากมากแต่การที่เราได้เห็นมันถ่ายไทยอดออกมาในทีวีหรือซีรีส์บางทีมันอาจจะทำให้คิดได้จริงๆคุณแค่ยับยั้งห้ามใจตัวเองมันก็ไม่เปิดปัญหานี้แล้วมันมีทางออกหรือเวที่เราเห็นตัวละครทำซึ่งมันอาจจะทำให้คนดูได้คิดตาม